สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับวันนี้อยู่กับตัวของ Civic นะครับตัวนี้เป็น FB นะครับ ก็มีคนลงอะไรมานะครับ แล้วเราต่อแบบระบบ CAN bus ไปนะครับเพราะว่าตัวจอตัวนี้เป็น Android ตรงรุ่นนะครับสายสวมเข้ากับหน้ากากนะครับของ WIO นะครับ CarPad นะครับตัวนี้เป็น RAM 6 ROM 128นะครับจอ QLED นะครับ ตัวนี้รองรับซิมนะครับแล้วก็ CPU 3.6 GHz นะครับ RAM 6 ROM 128 ตามแจ้งไปนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราดูเรื่องของพวงมาลัยก่อนนะครับ ใช้ได้นะครับ เส้นพวงมาลัยขึ้นนะครับเปิด YouTube นะครับ ทำงานเร็วนะครับ ใช้งานได้นะครับเปลี่ยนเพลงได้นะครับ นะครับ ระบบประตูนะครับแจ้งเตือนนะครับ นะครับ มีประตูหลังปิดไม่สนิทนะฮะไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็หายไปนะครับตัวของจอ Android นะครับตัวนี้เป็น RAM 6นะให้ดูนิดนึง นะครับ นะฮะ RAM 6 ROM 128นะครับแล้วก็ยืดหน้า UI Interface ก็ไม่เหมือนใครนะครับ กดแบ่งจอนะครับกดแบ่งจอนะครับรวดเร็วทันใจนะครับ smooth ต่อเนื่องมากนะครับระบบเสียงตัวนี้ได้เป็น DSP นะครับก็จะทำให้กำลังเสียงออกมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีเป็น Android 10 Official นะครับเพราะฉะนั้นมี Google Assistant built-in มาให้เลยนะครับจะกดที่หน้าจอก็ได้หรือว่าจะสั่งก็ได้นะครับโอเค Google เปิดเพลงยังโอมในแอป YouTube
โอเค
ถ้าจะทำแบบนั้นต้องแปะที่คีโอก่อนแล้วกดล็อกโทรศัพท์
นี่เลยยังโอมทางยูทูบ
นะครับเดี๋ยวผมไปโดนเสียงของโทรศัพท์ด้วยนะฮะ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ เล่นเพลงของยังโอมเลยนะครับอัตโนมัติเลยนะครับ นำทางไปบิ๊กซีนครสวรรค์
รับทราบ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นครสวรรค์
ทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปกดหลายครั้งนะไม่จำเป็นต้องไปกดเปิดแมปก่อนนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปกด สั่งด้วยไมค์อีกทีนึงนะครับ หรือลูกค้าจะสะดวกแบบนั้นได้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีการ ย่อแอปออกมาด้วยนะครับผม รวดเร็วทันใจนะครับตอนนี้เรามีติดกันไปหลายคลิปเลยนะครับที่เป็นลักษณะของแรม6ตอนนี้นะครับแรม6ในท้องตลาดมีอยู่เยอะนะครับตัวนี้เป็นตูดซิงค์ตัวลึกนะครับ เป็นจอ QLED จริงๆนะครับเรามีคลิปทดสอบกับจอรุ่นอื่นที่เป็นแรม6ด้วยกันด้วยนะครับลองสอบถามเข้ามาใต้คลิปนะครับ088นะครับ2863189รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วสวัสดีครับ